สำบายดีพี่น้อง บรรยากาศ
แม่มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
สดๆ <laughs> ได้หยังกินละล่ะแอด
ในต้มปลา
ปาดเป็นตาแซ่บแท้ต้มปลา
ต้ม จะ ต้มอ่อมนะไม่ใช่ต้มธรรมดานี่แม่ต้มอ่อม
ติ ต้มอ่อมเลยบ่ แซ่บเอาแซ่บแซ่บละ
กินก่อน
เต็มหมดแล้วพี่น้อง <laughs>
ตื่นแล้วบ่แม่
ตื่นแล้วนั่นพอหยุดนั่งเรียนอยู่ในหั่น
ครับพากันนั่งอยู่เนี่ยย่านไม่หมองนั่ง
จองได้แล้วแม่นบ่หมอง <laughs> จองที่ได้แล้ว
จองได้แม่จอง
ทำจอง วิ่งหวังนั่งดูในกันให้กัน
<laughs>
ไก่ก็ บ้านน่ะรถเสียให้กัน ฟังใส่ให้กัน
จังน้อยเวลาจังสีย่ามเร็วพออยู่
นี่พอหยุดนั่นพากันนั่งเล่นอยู่ในอันศาลอันเจ้าแม่
ครับ
คือบ่บอกอันว่าสิมานี่เอาพวกเจ้าก็มาก่อนเพิ่นสิมาเฮ็ดเพิ่นเด้ ผู้ใดสิบอกจังไดก็เพิ่นก็ตั้งเพิ่นก็สิตั้งบ่
<laughs> เพิ่นตั้งเมฆดิบ่
จะอาจจะมันยากนี่ล่ะศูนย์ให้กัน
เออมันยากกันนั่นแหละ ผมจะไปได้
เล่ากับไผศูนย์ให้กัน
<laughs>
ก็ขยะคือบ้านอื่นหลายเด้อ
คันบ่ให้เพิ่นตั้งก็บ่ได้เล่นแล้วมื้อนี้
คือบ่บอกก่อนอันนั้นเอาพวกเจ้ามาก่อนเพิ่นมาเพิ่นนี่
<laughs> มิก
คอยนั่งอยู่นี่คอยเห็น
คน เว้ยว่าผมมากับหมอลำเลยหมอลำหมอลำหมอลำมากับผม
พ่อใหญ่ธนดลโอ้ยเห็นผู้สาวไปนั่งไล่แล้วก็ผู้สาวเนาะ
ไทยบ่มีเท่าใด ไทยบ่มีเท่าใด ก็ได้มาเลย พ่อใหญ่หยังซื้อเหล้า
ธนดล
พ่อใหญ่โดน แม่นโดนคนเบิ่งยังสิรู้
ไม่บ่ผมมาคุย
โอ้เจ้าจะบ่ตุ้ย
เอ้ นี่ FC โอ้ยมึงงงเลย FC ตัวจริงเลยนี่ไทยเตือสาวหน่อยหูเลย เออสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ผม
การมาสัมภาษณ์แต่พี่นี่ขั้นผู้สาวจะไปสัมภาษณ์แต่ผู้สาวไหล
แม่น
ผมมาจากฟังเล่าแม่
ให้ผู้เฒ่ากับสัมภาษณ์แม่น
ขี้เหี้ยขามของบ่ขี้เหี้ยขามของบ่
แมน มึงเกียน มึงเกียนไปเที่ยวมาเอามีหลักฐานนี่
ใส่ เอาหยังมา
นี่ดิ
โอ้
เอาไป
เอาไป ไปเอาเงิน
10,000 กีบบ่จะบาทที่ไทย
เหมือนจีบกันจักหัวจักบาทข่อยเป็นคนเล่าเนาะ
<laughs> ก็เลยบ่รู้
เออ
มันจะบาท
บ่แม่น20
นี่เอามานี่
10,000บ่
เออพอดี
เอาไปเละเอาไปเพิ่ง10,000 กีบมันแม่นบ่ จะบาทบ่รู้อ่ะ
เอออยู่ในไทยของนั้น มาถามไทยไทยถามไทย
ให้ถามไทยนะไม่ได้ให้ถามเล่าเลยบัดนี้
เดี๋ยวก่อนจะไปถามกูให้ ถามอาจารย์กูให้
ไปในเด้อแม่ <laughs> ไปในเด้อแม่ ไปในเด้อ
เออแล้วจะสาไปแล้วมาบอก เรียนออกมันจะเรียนเบิ่งตี
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้ แม่จริงได้ยินข่าวว่าตั้งมิกมีการมายากว่าซั่น เพิ่นได้จองที่แล้วว่าซั่น เพิ่นบ่อยากลุก
ค่อยนะ บ่มักผู้หญิงร้องผู้หญิงรำบ่มักผู้ชาย ผู้ชายเต้นแล้วคนลุก ผู้หญิงรำค่อยบ่มัก ผู้หญิงบ่ม่วนบ่งามเท่าผู้ชายเด้
แม่ไปในเด้อแม่ บรรยากาศหลังเวทีพี่น้อง
ทงยางเด้ออันทงยางดำค่ะ เดี๋ยวลากไป ทางไป ยางไปไป ทิมทงยางสีดำเด้อ เดี๋ยวทิมไปไว้นี่จะมา เก็บเก็บ
เห็นบ่ล่ะลูก
มา
ใช่บอสบอสเป็นไงก็ได้ยินข่าวว่ายากว่าติยากบ่ ยากบ่คือว่าได้ยินข่าว
ยากที่สุดในชีวิตแล้ว
เพิ่นว่าอยากบ่เพิ่นว่าอยากลุกบ่เพิ่นจองที่ได้แล้ววังนี้ นี่
สุดๆในชีวิตแล้ว
มองมิกเขานี่ ตั้งมิกนี่
นัมเบอร์วันเลย
หลวงพ่อแล้วนั่น ไปว่าแล้วพอแล้วผู้จ้าง
ยกให้เป็นนัมเบอร์วันเลย
โอ้ บักนี่เตะเนาะ บักนี่เตะบักอันนี้ฟาดไปนี่พอดีเนาะ
แข่งพอดีเนาะ อย่างนี้ต้องเสียเลยเต้น
มาแกล้งคนไม่ได้แกล้ง
พี่น้องกันพื้นที่เบิ่งกันหน่อยเนาะ เพิ่นก็เลยยากกัน เพิ่นย้านเพิ่นบ่ได้เบิ่ง แม่ไปแน่แม่
นอนท่าฟัง
<laughs>
ว่าเพิ่นจะล่ำจำปาที่ต้นหรือเพิ่นนี่ผมก็บ่รู้กันผมก็เป็น FC เพิ่นนะครับ ครับ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง